ภายในชุมชนเคหะทุ่งสองห้องย่านหลักสี่ป้าเดือนฉายเพ็งปรีชา70 ปีให้อาหารนกพิราบจนชาวชุมชนเพื่อนบ้านเดือดร้อนก็เลยร้องเรียนไปยังกรุงเทพมหานครโดยผู้อำนวยการเขตหลักสี่เจ้าหน้าที่เขตรดน้ำทำความสะอาดก็พากันไปฉีดกวาดล้างราดน้ำยาฆ่าเชื้อโรคในเขตย่านบริเวณหมู่บ้านดังกล่าวพร้อมกับชี้แจงพูดคุยกับป้าเดือนฉายผู้เจ้าบ้านแล้วก็ย้ำบอกว่าประกาศพรบสาธารณสุขและพรบรักษาความสะอาดในที่สาธารณะนี่จะต้องรักษาระเบียบร่วมกันนะประมาณนั้นอย่าให้เกิดความเดือดร้อนกับเพื่อนบ้านผู้ที่อยู่ใกล้เคียงขอความร่วมมือกับป้าเดือนฉายบอกอย่าให้อาหารนกพิราบอีกเลยอย่างที่เห็นเป็นภาพเป็นข่าวนี่มันก็เรียกว่ารบกวนเพื่อนบ้านเพราะว่าอยู่ในสถานที่พักที่อาศัยของผู้คนและก็พาป้าเดือนฉายไปลงบันทึกปากคำเป็นพยานต่อกันเอาไว้ที่สำนักงานเขตก็บอกอ้างโทษด้วยนะมีโทษตามพรบตามกฎหมายทั้งจำคุกแล้วก็ปรับเป็นเงินด้วยซึ่งป้าเดือนฉายก็บอกว่าต่อไปนี้ก็คงจะไม่ให้แล้วล่ะจะเลิกให้แล้วถ้าเป็นความเป็นเรื่องกันอย่างนี้โดยความส่วนตัวเนี่ยป้าเดือนฉายก็บอกว่าเป็นคนที่รักสัตว์ก็รักกันมานานหลายปีแล้ว10 ปีแล้วประมาณนั้นแต่ยืนยันต่อจากนี้ไปถ้าเพื่อนบ้านเดือดร้อนก็ไม่ให้อีกแล้วทำนองนั้นก็เป็นที่สบายใจทั้งเพื่อนบ้านและเจ้าหน้าที่ฝ่ายกรุงเทพมหานครที่ไปเคลียร์ปัญหาเพื่อนบ้านก็บอกว่าสบายใจ สบายใจในระดับหนึ่งที่ฝ่ายกรุงเทพมหานครฝ่ายราชการมาช่วยเคลียร์เป็นผู้ประสานกาวใจต่อกันและกัน
อาหารของตัวนี่ก็หนาเนาะเพราะตรงนี้ป้าก็ให้นิดเดียวป้าไม่ได้ให้นี่พอให้เยอะเข้าถึงได้มาค่ะ
อืม
ค่ะตอนแรกให้นิดเดียวนี่เพิ่งให้เยอะออกมาข้างล่างเขาบอกเอ๊ะมันมากินนะกินให้เยอะหน่อยก็ได้ก็เลยแกล้งให้เยอะออกมาก็เลยมาอย่าง
อืม ก็คือจะมาโรยตามเนี้ยเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมเพราะตอนนั้นเขามาข้างล่างป้าให้อาหารสุนัขไงเขาก็มาทานด้วยก็เลยอ๋อ
อ๋อ แล้วป้าให้อะไรป้าให้ตอนไหนบ้างอะคะ
ให้
คือเช้าเย็นหรือว่ายังไง
นกเหรอ นกป้าให้ข้างบนตอนบ่าย2 โมง
อ๋อ
2 โมง 3 โมงเย็นประมาณ3 โมงเย็น
อืม
ให้ข้างบนระเบียงเหรอคะ
ค่ะให้บนระเบียง3 โมงเย็น